ปะแป้ง
โอ้ผู้สาวสิปาแป้งผมครับ เอาจังใดนี่
ปะแป้งเนาะ
จังใดน้อนี่เนาะ ขอแป้งอย่างเดียวนะครับ
ขออนุญาตปะแป้งนะคะ
ครับผม
ค่
ขอบคุณครับข
สวัสดี
ะ
อบคุณครับสวัสดีปีใหม่ให้มีความสุขนะครับ
ปีใหม่
โอ้ผู้สาวปาแป้งครับอ้าวปาทั้งสองคนเลยครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
โอ้ มันน้องงอครับโอ้ใจดีมากพี่น้องมันน้องงอ ขอบคุณครับขอบคุณครับมีความสุขปีใหม่นะครับครับผมครับเอาครับ เอาครับเอาเปิดคลิปจังสี่เลยนะครับมื้อนี้
ท่านนั้นไป
ครับผม พอดีมาไทยพีฝาเนาะ วันนี้เป็นในทางเนาะเบิ่งบรรยากาศสงกรานต์มาเท่าด้วยครับนี่เอามาทางลัดเลาะเนาะสิไปบันโดดครับพอดีเพิ่นมีงานล่ำพีฝานะครับก็เลยเลาะมาทางนี้เพิ่นก็เลยขอปลาแป้งก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งในรอบ ผมว่าเกือบ20 ปีแล้วเด้อบ่มีคนขอปลาแป้งแบบนี้ <laughs> แต่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนี่วัดบ้านนางงอครับนี่โอ้เพิ่นกำลังเบียงแสดงว่ามื้อแรงมีงานเด้อครับนี่ ออกมาทางไหนเนาะตาเฮามัน ครับนี่คือบรรยากาศเนาะเดี๋ยวรอไปเบิ่งเนาะบ้านน้องก้อนมันยังมีคนสาดน้ำบ่กับรีวิวเส้นทางไปนำเนาะ นะครับผมนี่คือ สงกรานต์บ้านเฮานะครับ
แล้วที่ไม่งานเนี่ยตรงนี้
นี่เพิ่นไหนไปโอ้คุณตาโอ้วัยรุ่นครับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นโอ้ ที่เด่นสงกรานต์ครับ ตู้บ้านน้องงอกสุดยอดเลยนะครับเพิ่นเปิด เพิ่นจ้างรถแห่มาเต้นกลางบ้านเพิ่นเลยครับสุดยอดดีครับโอ้ คุณครับ ผ่านมาเห็นเพิ่นพอดีโอ้ เรียกว่าปิดหมู่บ้านเล่นเลยครับสงกรานต์บ้านเฮาปีนี้นะครับเบิ่งครับ
เอาฮันเอาหยังเอาบอกทะลุไผ่นอกคือมาสวยแทละนะมางามแทละนอกแทละนอกละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป เอาไหมคนหล่อซ้ำอาเอาบอกมักบอกเอาไหมเอาเปล่าลูกขาวสูงเหงา
โอ้สุดยอดดีครับ
โอ้ปักมาเป็นตาบอนซอนสั่งบ่เห็นตั้งแต่ยังละอ่อนเห็นแต่หน่อยสิพอดงตึงก่อนเห็นแต่หน่อยสิพอดงตึงก่อนเดี๋ยวนี้มางอนละมีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไป มีแฟนแล้วไปเอาไว้คนรอสักอาเอาได้บ่ละนะเอามาน้องมาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟเจ้า พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วจะถึงที่บางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกก็สาไปบางกอกพี่ไม่ผักกัน
สุดยอดดีครับบ้านน้องออกครับโอ้
ไอ้นักปีบ่ละน้องสิมาไอ้สมองสิซาไปเดียวหากมันคนเดียวหาไปใส่ก็ได้ใจ ไอ้แม่นแน่นอนละนานานวลนี่นะ ละนานวลนี่นะสิขอสัญญาหักจริงแท้สิขอสัญญาหักจริงแท้ จริงแท้ อันสิไปกับป๋าเมียมาโลดเด้อ ถ้าสิไปกับป๋าเมีย
โอ้บ่ให้รถผ่านบ่ให้รถผ่าน
เสียง รถเล่นน้ำ
ครับผมแม่ในปลาแปลงเป็นล่ะครับ
รถแห่ กันนะ
คือเล่นต้องชื่นชมเพิ่นเด้อครับนี่เล่นแบบมารยาทดีนะครับเนาะพอปะแป้งให้เปิดกระจกให้เล่นกับเพิ่นน่ะนะเออก็ดีกับบ่สาดน้ำมานะครับผมนี่คือบรรยากาศ บ้านหนองงอกจะเข้าสู่บ้าน หนองกองนะครับมีแต่หนองนะครับผมแต่ว่าผมจุดมุ่งหมายผมจะไปบ้านโดด มื้อนี้มื้อสงกรานต์วันที่13จริงๆก็สิว่าสิพาเลาะอยู่นะแบบเฮ็ดคลิปแบบนี้สิเลาะไปเบิ่งบ้านทั้งบ้านหนองเล็กใหญ่โนนหนองหว่างสินะสิมีสมัยเป็นวัยรุ่นนี่คือขี่มอเตอร์ไซค์ล่อนหาแล้วก็มีโอ่งข้างถนนสาดเนี่ยนี่เพิ่นเขาไปเล่นในเมืองเบิดนี่วิถีสงกรานต์ก็เปลี่ยนเนาะ มันจังม่วนนะเล่นในเมืองมันคนมันเยอะดีนะ เมื่อวานไปถ่ายหนังกลางแปลงอยู่รัตนบุรีโอ้ยรัตนบุรีเล่นดีนะครับเล่นหลายแห่ง ข้างถนนตอนนี้บ้านหนองกองนะครับ ตำบลโดดโพธิสุวรรณศรีสะเกษนะครับสิมีวัยรุ่นเล่นบ่ นะครับโอ้ บ่เห็นนะครับ แล้วแต่จังหวะหรือง่อมกันเบิดแล้วบ่เพราะว่าตอนนี้ก็สิเข้า4 โมงแล้วเนาะครับ บ่าย3 โมงกว่าๆนะครับ อ้าวรีวิวไปเลยเนาะนะครับผม เห็นเพิ่นมาถ่ายก็เลยเห็นเพิ่นมาปะแป้งก็เลยคิดออกว่าอ่ะ พาพี่น้อง อยู่แถวนี้รอเบิงสงกรานต์แถวบ้านเฮาเบิงกันหน้าผมว่า นะครับ โอ้ยแต่ก่อน สาดน้ำเลยนะครับนี่สองข้างทางเป็นเด็กหน่อย แต่ว่าก็เขาไปหดผู้เฒ่าก่อนจะค่อยออกมาเล่นในถนนนะครับการเล่นสงกรานต์ในรูปแบบของผมสมัยแต่ก่อนเนาะบ่มีครับมันต้องออกหลายกว่านะครับเพิ่นมีงานวัดบ่จังมี เพิ่นมาปาแป้งนะครับเนาะโอ้ เฟื่องฟ้าก็ มีแป้งในหนาคือกันนะครับผม <laughs> มาเพิ่นหารผู้หนึ่งมาหารผู้หนึ่งว้ายก็ยังว่าใครยังหารยังหารผู้เดียวเพิ่นก็โอเคครับนี่ก็แบบม่วนๆเนาะอันแต่ปาแป้งอย่างเดียวก็ม่วนให้เพิ่นคือกัน บรรยากาศนะครับเนาะน่าสิเข้าบ้านโดดเดี๋ยว
เพิ่นเบรกรถเลยนะ
เบรกให้เล่นได้เพิ่นก็กิจกรรมร่วมกันเนาะสำหรับ สังคมไทยเฮานะครับผมสังคมไทยก็ถือว่าปีใหม่ไทย นะครับก็ถือว่านี่คือความนุ่มนวลเด้ คือด้วยมารยาทนะครับโดยดีแห้งนะเนี่ยขอชื่นชมเพิ่น นะครับพี่น้องบ้านหนองงอกนะครับ โอ้ นะครับเล่นคือเพิ่นก็ได้ตัวตาเฮาขออนุญาตค่ะแล้วเพิ่นโบกรถแล้วก็ไผผ่านไปเพิ่นก็ปาแป้งเบิดเลยนี่เห็นบ่ครับเห็นบ่กลับรถกลับเบิ่งนี่ล่ะโอ้แป้ง
กำหนา เพิ่นมาแต่นานเลย
<laughs> ครับผมนะเอาบานโดดแล้วครับบัดนี้ซุ้มประตู เพิ่นสิเล่นกันบ่จักเฮือนอยู่หม้องใดเด้อบัดนี้บรรยากาศมาถ่ายปีฝ่าเนาะ เพิ่นทักไปตั้งแต่เช้าผมติดงานวัดอยู่ไปทำบุญอยู่วัดก่อนเนาะค่อยออกมา ม่วนในสงกรานต์ในเพิ่นเนาะมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ เบิ่งนะครับผม วันสงกรานต์บ้านเฮา นะครับ ใครได้ชมคลิปนี้ก็เหลืออยู่หนังกลางแปลงเด้อครับ3บริการนะครับบ่ทันได้ลงคลิปนะครับไปถ่ายไว้ช่วงสงกรานต์ก็สิคลิปก็สิอืดแน่นะครับเพราะว่าติดงานคือกันนะครับผมแอดมินก็ติดงาน นะครับบ่สิเป็นงานวัดงานครอบครัวนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเด้อวันนี้เพิ่นอยู่หม้องใดได้ยินเสียงแล้วครับ
นี่เพิ่นนี่
แม่นบ่
อืม
โอ้อยู่นี่บ่ เอาละครับ เฮาก็สิได้ไปถ่ายทำคลิปนะครับ เอา ลากันหม่องนี้นะครับ ว่าผมสิไปได้ไปถ่ายทำรำผีฟ้าที่บ้านโดด ตำบลโดด อำเภอศรีสุวรรณ ศรีสะเกษ ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในบรรยากาศต่อไปนะครับ สวัสดีครับ